ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัสร้อยคือชื่อใน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นครราชสีมา มันสำปะหลังภาคสอง อย่างมหัศจรรย์คุณผู้ชม มหัศจรรย์สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ไปคงเล่าได้ไม่หมดเท่ากับเจ้าของแปลงเกษตรครับ ผมเดินทางมาที่นี่คล้ายๆกับการเดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเลยทีเดียวที่นี่แปลงมันสำปะหลังเป็นล้านๆไร่นะฮะเรียกง่ายๆว่าพี่น้องเกษตรกรที่นี่ปลูกมันสำปะหลังกันซะส่วนมากครับอันดับหนึ่งของประเทศ สิ่งที่ผมเห็นอยู่ด้านล่างนี้คุณผู้ชมครับ นี่คือมันสำปะหลังขนาดน้ำเซาะนะฮะเนี่ยนี่คือน้ำเซาะลงมาโอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นคุณผู้ชมนะเอาอย่างนี้กันละกันพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของแปลงเกษตรแปลงนี้กันชื่อว่าพี่บุญลือครับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเบอร์โทรจะขึ้นอยู่ด้านอ่าด้านหน้าจอตลอดเวลาอย่าลืมโทรมาคุยกันนะครับห้ามพลาดครับพักก่อนนะครับสักครู่ครับ
รายการเกษตรติดจอวันนี้พบกับ
แต่อันดับหนึ่งอยู่ที่นี่
ครับอันดับหนึ่งอยู่ที่โคราช
โอ้โห โดยส่วนตัวจริงๆแล้วพี่บุญลือเนี่ยปลูกมันกี่ไร่ฮะโดยส่วนตัว
เกือบสองร้อยร้อย
โอ้โห เอ้าหนุ่มๆขอแรงหน่อยนะฮะเอานี่ฮะสดๆกันเลยเอา เขย่าไหม
ค่อยๆเขย่าเขย่า
ค่อยๆเขย่าไหม ต้องขุดหน่อยไหมฮะหรือว่าไม่ต้องโอ้โหดังปุ๊บเลยฮะคุณผู้ชม โอ้โหระวัง
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ
พัดร้อยดีจริงๆเยี่ยมสุดยอดไม่ต้องใช้สารเคมีใช้พัดร้อย
พัดร้อยท่านใช้ดีมากๆเลยค่ะประหยัดต้นทุนนะคะดูมันของดิฉันดีสวยมากเลยค่ะ
ให้พี่น้องเอ้ยมาสายพัดร้อยจังกันเด้อเนี่ยดีจังดีแท้ๆดีคักๆเลย
ผู้ขาสาวลำปาวเอาพัดลอยมาใส่กับหน้าดำกีบเดียว ใส่แล้วแต่กอผู้อยู่พะยะห่วงกะใหญ่เม็ดกะตรง พลัส 100นี่ดีอีหลีเด้อค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเพราะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดสามารถซึมเข้าสู่โครงสร้างของพืชได้ดีและเร็วเมื่อใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วนั้นไม่ต้องใช้สารจับใบไม่ต้องใช้สารเร่งต่างๆไม่ต้องใช้ฮอร์โมนประหยัดสารเคลือบผิวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเพียงขวดเดียวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆเมื่อพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยโทรเลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม โทรมานะครับ
อยากให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้พลัส 100ครับดีจริงๆครับ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแปลงเกษตรของคุณพี่บุญลือเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เจ้าของแปลงเกษตรอยู่ข้างๆผมแล้วคุณพี่บุญลือครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างไรนั้นมีผลตอบรับอย่างไรวันนี้ผมอยากจะให้เจ้าของแปลงเกษตรแปลงนี้เล่าเองทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ รูปหล่อเลยนะฮะอันนี้คือคุณพี่บุญลือ
ครับผม
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับเต็มๆเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ผมนายบุญลือดังใหม่
ดังใหม่
ดังใหม่
ไม่ใช่ดังเก่านะฮะ
ครับผม <laughs> ดังใหม่นะอ่า
อ๋อดังใหม่นะโอเคนะดังใหม่นะอ้าวนะพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คืออะไรฮะบ้านอะไรอะไรยังไงฮะ
อ่า บ้านตะแบกบานอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อบ้านตะแบกบาน
ครับ
อำเภอคอนบุรี
ครับ
จังหวัดโคราชนั่นเองหรือนครราชสีมาเขาบอกว่าที่จังหวัดนี้ฮะพี่บุญลือครับนะฮะเรียกง่ายๆว่าพี่ลือแล้วกัน
ครับ ครับ ครับผม
นะพี่ลือนะพี่ลือฮะเขาบอกว่าในเขตนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำมันมากที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ ครับมากที่สุดในประเทศไทยเลยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลย
โอ้โหคุณผู้ชม อันดับหนึ่งของประเทศเลยนะตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมขับรถเดินทางมากับทีมงานแล้วก็ตามรถพี่บุญลือมาเรื่อยๆนะพาผมเข้ามาโอ้โหทั้งเวิ้งเลยคุณผู้ชมฮะเวิ้งนี่ทั้งหมดเลยเห็นบอกว่าติดรอยรอยต่อไปถึงอำเภอเลยนะ
ครับผม ครับครับ อำเภอหนองบุญมาก
หนองบุญมากไปนู่นเลยนะฮะโอ้โหนี่คุณผู้ชมฮะสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมเคยพาคุณผู้ชมเดินทางไปจำได้ไหมฮะคือเคสของคุณพี่เดชนะคุณพี่เดชที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นก็เยอะเหมือนกันอันนั้นคืออันดับสองของประเทศ
ครับครับ ครับ
แต่อันดับหนึ่งอยู่ที่นี่
ครับอันดับหนึ่งอยู่ที่โคราช
โอ้โห โดยส่วนตัวจริงๆแล้วพี่บุญลือเนี่ยปลูกมันกี่ไร่ฮะโดยส่วนตัว
เกือบเกือบสองร้อยไร่ร้อยกว่าไร่
โอ้ อ่ะเฮียเลยนะอย่างนี้นะนะฮะ
ครับ
เฮียบุญลือเลยคุณผู้ชมสองร้อยไร่
ครับ
อ่ะตัวเลขกลมๆสมมติสองร้อยไร่ใช่ไหมฮะเหนื่อยไหมทำ
ครับผม ครับ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ครับเพราะมันเพลิน
มันเพลินใช่ไหมมันเพลินนะฮะ
ครับคือคือคือทำแล้วมันสนุกเออเออครับผม
มันสนุกนะแต่ถ้าเจอเรื่องโรคเรื่องแมลงมันไม่มีหัวนี่เครียดเลยนะ
ครับเครียดอย่างนั้นเครียดครับผม
ใช่ไหมฮะเครียดเลยนะ
ครับ
นะเอาละคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอนนี้อากาศอาจจะร้อนนิดนึงผมเดินทางมาถึงที่เนี่ยเนี่ยให้เห็นนาฬิกากันอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยประมาณสักสี่โมงครึ่งนะฮะแดดกำลังจะจัดนิดนึงพี่บุญลือเดี๋ยวไปนั่งกันข้างในดีกว่าเนาะนะคุณผู้ชมฮะตามไปเลยครับนะตามไปเลยอันนี้มันสำปะหลังนะฮะทีมงานขออนุญาตเสือหน่อยนะฮะเนี่ยฮะนะนะฮะอันนี้คือมันภาคสองคุณผู้ชมฮะเอาตรงไหนดีฮะเอาตรงไหนดีนะเอาตรงไหนดีฮะอ่ะนะครับเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนาะนะนะฮะเอานั่งด้วยกันเลยพี่นั่งด้วยกันอ่ะนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เลยอ่ะพี่นั่งตรงนั้นเลย เอากันสดๆนี่เลยอ่ะนั่งคุยกันหน่อยโอ้โหนี่มันสำปะหลัง โอ้โหนี่ เอาเชิญฮะเชิญบ้านผมเองพี่
มานั่งอ่า
นะฮะโอ้โหนะฮะสบายๆฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ถามพี่บุญลือนิดนึงนะฮะทำมันมากี่ปีแล้วโดยส่วนตัวจริงๆแล้ว
ครับ ประมาณสิบหกปีครับ
สิบหกปีแล้วใช่ไหม
ครับผม
นะฮะปลูกมันสำหรับแปลงนี้ก็ปลูกมันเอง
ปลูกมันเองครับ
ปลูกทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยครับ
ปลูกมาโดยตลอดไม่ได้เปลี่ยนพืชอื่นเลย
ไม่ได้เปลี่ยนพืชอื่นเลยปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียวเลย
เหรอ
ครับ
ถามพี่บุญลือนิดนึงนะฮะวิธีการปลูกมันสมัยนี้กับสมัยก่อนต่างกันไหมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้ต่างกันเยอะเลยครับต่างกันเยอะ
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
มันเยอะตรงส่วนไหนบ้างพี่
มันตรงที่
สมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ย
สมัยก่อนมัน มันได้ไร่หนึ่งแล้วไม่กี่ตันนะประมาณสองตันสามตัน
มัน อือฮึ สองตันสามตันเหรอ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเลย
แล้วต้องเห็นบอกว่าต้องพึ่งพาเคมีด้วย
ครับต้องยาเคมีหลายอย่างพวกปุ๋ยพวกเคมีลงทุนเยอะครับ
หลายอย่างใช่ไหม ลงทุนเยอะต่อไร่เฉลี่ยมาประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าต่อไร่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะก่อนเจอพัดร้อยเราเอาเอาตอนเอาตอนก่อนก่อน
อ๋อก่อนนี้ก่อนเจอพัด
อืมอืมอืม
พัดร้อยตอนนั้นเนาะเพราะว่ามันต้องใช้ปุ๋ยเคมี
อืม ปุ๋ยเคมี
ครับ
อ่า
พวก ยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้า
ครับ
นะฮะต้องใช้
ต้องใช้ครับ
คือใช้คนใช้คนงานไม่ไหว
ใช้ ไม่ไหวไม่ไหวต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าครับ
ไม่ไหวนะฮะต้องใช้ยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวเลย นะฮะแล้วก็มียาอะไรอีกไหม
แล้ว
ปุ๋ย
ปุ๋ยยาฆ่าหญ้ายาฆ่าพวกเพลี้ยแป้งอะไรพวกนี้
ยาฆ่าหญ้า อ๋อเพี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้งมีด้วยครับมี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 เมื่อสองสามปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ มีลงหนักเลยนะ
ครับลงหนักระบาดหนัก
หนักเลยแล้วเอาอยู่ไหม
ตอนนี้เอาอยู่แล้ว
อื
เมื่อเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้ระบาดหนักเอาไม่อยู่
ม เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เลยคือยังไงฮะปล่อยทิ้งเลย
ครับ ปล่อยทิ้งเลยเป็นกูดกูดเป็นหัวนกเข้าเป็นเป็นเขาเรียกเขาเรียก
เหรอ เป็นคือแบบ หงิกเลย
ครับงี้แกะใบยอดมันยิกเลยครับครับ
อื มยอดมันหงิกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็เฉลี่ยต่อไร่ออกมาก็น่าจะสูงอยู่นะสมัยก่อน
ครับ
นะฮะมันคือถ้าเกิดพี่ทำขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีทั้งล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควรใช่ไหมฮะ
ครับเพราะครับ
มีขาดทุนไหมพี่ถามจริง
มีมีครับบางปีก็ขาดทุน
ๆบางปีก็ขาดทุนเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเป็นติดศูนย์นะนะ
ครับครับ
คือในส่วนนั้นก็คือติดศูนย์เป็นหนี้ไหมถามจริงๆเป็นหนี้ไหม
เราต้องทำใจ เมื่อเมื่อก่อนมันก็เป็นหนี้ที่เวลาเราขาดทุนเยอะนะแต่ตอนนี้เราก็เริ่ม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 ฟื้นแล้วครับแล้วเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนปุ๋ยหา
อืม อืมอืม เริ่มฟื้นละเริ่มฟื้นละ เปลี่ยนเทคนิคหาอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ
หาประสบการณ์แล้วก็ดูตามทีวีดูอะไรมั่งอะไรไหนมันดีเราก็เอาเอามาทดลองก่อนแต่ตอนแรกยังไม่ลองเยอะนะก็ทดลองก่อนทีละ
อ๋อ โอ้ ลองลองดูลองลองก่อน <laughs> เดี๋ยว
นิดทีละหน่อยก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมฮะอยากถามละทีนี้เข้าประเด็นเลยนะฮะ
ครับ
พี่บุญลือของเราพี่ลือเนี่ยรู้จักพัดร้อยได้ยังไงอ่ะ
ดูทางโทรทัศน์จานดำนะ
เหรอ
ครับผม
ดูนั่งดูอยู่กี่วันกี่เดือนหรือยังไงไปกดแวบไปแวบมาเจอหรือว่ายังไง
ดู ก็ ก็กดดูอยู่เรื่อยๆที่นี่เขาก็จะครับไล่กดไปเรื่อยที่นี่ไปเจอเจอคือชอบช่องอะไรเกษตรอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
ดูเรื่อยๆไล่กดไปเรื่อยๆ เออช่องดูเกษตรอยู่ละ
อ่าเราดูแล้วก็เอ้ยเขาพูดจริงหรือว่าอะไรนะมาดูแล้วเราก็เปรียบเทียบดูนาน
อืม ดูนานไหมดูนานไหมดูนานไหม
ดูดูนานกันนี่ดูแล้วโอ้โอ้เขาพูดมาเออ
จริงเหรอ เปรียบเทียบดูว่าช่องนั้นช่องนี้เนี่ย
ครับครับบางทีเขาจะ
จะเตรียมกันหรือเปล่า
มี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 พิรุธไหมอะไรไหมเราดูครับอ่าน่ะน่ะ
มีพิรุธอะไรไหมอย่างนี้เออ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 
นี่เราดูแบบเออเราดูชาวบ้านเขาพูดตรงๆเออคือเขาพูดตรงๆเออเรามองดูเออ
เอออยากรู้นะคุณผู้ชม เออ เราดูจากคือ
อันนี้เราน่าเชื่อถือได้
คือสังเกตดูไม่ต้องดูพิธีกรพิธีกรเนี่ยเขาเขาพิ้วอยู่แล้วล่ะอย่างผมเนี่ยผมพิ้วอยู่แล้วคุณผู้ชมจริงไหมฮะเออแต่ที่ต้องดูจากคนคนนี้ว่ามีความจริงใจตอบแค่ไหนใช่ไหมเตรียมกันหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหม
ครับครับอ่า ครับ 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 ครับ
เออแล้วดูอย่างนั้นตัวตัดสินใจดูพัดร้อยแล้วแตกต่างกันแล้วยังไงหรือว่าก่อนหน้านั้นหลงประเด็นไปซื้อยี่ห้ออื่นมาก่อนหรือเปล่า
เคยเคยเคยอยู่เหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
แต่เออชื่อไม่ต้อง
ไม่เอ่ยชื่อ
มีมีมีอยู่เหมือนกันแต่มันแพงมันแพงขวดละสองสามพัน
เหรอซื้อมาเป็นไงเท่าไหร่ สองสามพันเลยโล
สามพันอ่ะพัน
ได้ผลป่ะ
มันไม่ได้ผลอ่ะมันยังไงล่ะมัน
อืม
มันคล้ายๆจะขายแบบ
เหมือนกับโฆษณาชวนเชื่อเอ
โฆษณา เออโฆษณาชวนเชื่อบอกต่อกันต่อต่อกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยคิดดูนะ
อ คือ อ๋อคือมันจับยัดจับยุใส่ประมาณนั้นนะเบิงบังคับซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออนั่นแหละเออ ครับอืมนั่นแหละทีนี้เราก็เลยมาใช้ตัวนี้นะมันก็เออ
เออ แล้วสั่งพัดร้อยสั่งพัดร้อยไปกี่ขวด
พอมาใช้ตัวนี้
ตอนนั้น
ตอนแรกครั้งแรกใช้แค่ขวดเดียวคือเอามาทดลอง
ตอนแรกเลย ลองมาทดลองแล้วมันแปลงนี้หรือเปล่าที่ทดลอง
ครับ
แปลงนี้เลยปะ
ครับ
มันแปลงนี้คือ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 ง่ายๆว่าเพิ่งเริ่มใช้เหรอพี่
ครับเพิ่งเริ่มใช้เปลี่ยนแปลงเพิ่งเริ่มใช้
มันเกิดอะไรขึ้นถึงเอามาใช้มันไม่งามหรือว่าอยากลองสินค้า
มันมันโดนพวกสารเคมีอ่ะมันมันบอบอ่ะมันเหลืองเหลืองอ่ะ
อ๋อ ยังไงอะใบเหลืองเหรอฮะ
ต้น ใบมันเหลืองหมดเลยหมดแปลงเลย
ทั้งหมดเนี่ยเหรอโอ้โห
ครับ
แล้วมันเป็นไงพอเอาพัดร้อยมาฉีดแล้วเป็นไง
ใบมันจะถอดใหม่มันจะเขียวชุ่มเลยทีนี้
จากความรู้สึกจริงๆว่า
ครับ
ใช้เองเลยใช่ไหมฉีดเองเลย
ใช้เองเลย ครับ
เอาทีนี้เอา
ฉีดเองฉีดด้วยตัวเอง
คือมันสำปะหลังของพี่อ่าลือเนี่ยนะฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันกี่เดือนแล้วนะ
อันนี้เก้าเดือน
เก้าเดือนแล้ว
ครับ
โอ้โหปกติเก้าเดือนสูงประมาณไหน ในแปลงนี้เลย หรือเท่ากันตรงนี้แหละ
ประมาณ ไม่ไม่ไม่สูงเท่านี้มันมันจะเตี้ยกว่านี้หน่อย
เอาจริงเหรอ มันจะเตี้ยกว่านี้หน่อยใช่ไหมฮะ
ครับครับมันจะเตี้ยเตี้ยกว่ากันเยอะแหละครับ
อืม เตี้ย
ประมาณเสมอ
ประมาณเอาดูจากต้นนี้แล้วกันอ่ะดูจากต้นนี้ประมาณไหนฮะ
ทั่วๆไป
เอาได้เลยไม่เป็นไร
ประมาณประมาณรู้นี่
เหรอ
อย่าไปก็แค่เสมอหัวเนี่ยประมาณหัวคน
ยืนเต็มที่เสมอหัว
ครับ
อ๋อนะฮะ
ครับ
พอมาฉีดพัดร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยเจอสารสารอะไรนะสารยาฆ่าหญ้าเหรอฮะ
ครับ
เออฉีดไปที่ไหนฉีดที่แปลง
ครับ
ตอนนั้นมันกี่เดือนที่ฉีดลงไป
มันประมาณสองสามเดือนเนี่ย
สองสามเดือนอ๋อแสดงว่ามันยังไม่โตสิ
ยังไม่โต
ใช่ไหมฮะแล้วซัดยาฆ่าหญ้าลงไป
ครับ ครับ
โดนสารยาฆ่าหญ้าใบเหลืองเลย
เหลืองโดนโดนต้นแล้วมันก็จะเหลืองเลยจะเหลือง
โดนเหลืองเลย
ครับ
เอาพัดร้อยมาฉีดทีนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะกี่วันมันถึงถอดยอดมาใหม่อ่อนใหม่อ่อนอ่อนขึ้นมาเนี่ยพี่
ประมาณประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันนี่เห็นเลย
เห็นผลเลยทีนี้
เหรอมันมันแตกยังไงอะพี่พี่ลือ
มันจะถอดยอดมาใหม่เลยมันจะถอดจากยอดเล็กๆมันจะถอดยอดใหม่
อือฮึ เหรอ
ใหญ่ขึ้นมา
เหรอ
ครับ
คือแตกยอดออกมาใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใบนี่สมบูรณ์เลยไหม
สมบูรณ์เลยทีนี้
มันออกเป็นสียังไงสี
มันมันสีเข้มเลยมันมันจะออก มันมันเลยนะเลี่ยมเลี่ยมนะครับมันมันสมบูรณ์อ่ะ
เหรอ อืม มันสมบูรณ์เลย
พอเราทำมานานเราจะรู้ว่ามันเราบอบหรือไม่บอบอ่า
เออเออนั่นแหละสิ พี่พี่จะรู้เลยคุณผู้ชมว่าพี่ลือเนี่ยจะรู้เองว่ามันจะขนาดไหนเป็นยังไง
ครับเราจะรู้เลยครับ ใช่ ครับถ้ามันเราโดนยามันจะบอบขนาดไหน
อ๋อมันจะช้ำไปขนาดไหนได้รู้เลยใช่ไหม
ที่ ครับ
แล้วมันฟื้นปุ๊บก็รู้เลย
รู้เลย
เออ
ที่นี่ผมว่าเออฉีดตัวนี้มันก็ดีมันมันดีได้สองต่อ
อืม เออได้อะไรบ้าง
ตรงที่หนึ่งคือมันเรางามปุ๊บ
อือฮะ
วัชพืชมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะมันก็จะคุมคุม
ถูกต้องถูกต้องเพราะมันโตเร็วเออ
ที่นี่ ครับมันโตเร็วเออ วัชพืชไม่ขึ้นเราก็ประหยัดตรงนั้นลงมาได้อีกต่อนึง
อืม ประหยัดยาฆ่าแมลงไปอีกเอ้ยยาฆ่าหญ้า
ครับมันพอมันใหญ่ไป
ใช่ไหมฮะมันใหญ่ไปคือมันมันโตเร็ว
ครับ คุมเร็วครับ
ทีนี้ประหยัดเรื่องอะไรต่อทีนี้ฉีดพันร้อยแล้ว
ประหยัดเรื่อง ต้นทุนน่ะมันไม่ค่อยแพงมาก
ต้นทุนไม่ค่อยแพง
นี่มันถูกเออเพราะว่าเรา ใช้แค่อันนั้นต่อ
อ๋อหมายถึงว่าประหยัดต้นทุนคือ
ที่ ถูกมันมันถูกมาก
อายาที่พี่พี่ลือพูดเมื่อสักครู่นี้ไอ้สี่ห้าตัวเนี้ยเราไม่ได้ซื้อเลย
ครับ ครับไม่คือ
คือมีแต่พัดร้อยล้วนๆ
ครับ
กับปุ๋ย
ครับ
เออเออปุ๋ยเนี่ยใส่ไปเท่าไหร่ยังไงฮะในแปลงเนี้ย
ที่แปดไร่ใส่แค่สองถุง
เฮ้ย อีกแล้วคุณผู้ชม สิบแปดไร่เนี่ยนะ
ครับ
ใส่ไปสองกระสอบ
ครับ
พระเจ้าตรงนี้เม็ดหนึ่งตรงนู้นเม็ดหนึ่งหรือเปล่าโอ้โห
หวานเลยหวาน
หวานเลยเหรอ
หวาน
โอ้โหสิบแปดไร่สองกระสอบก่อนหน้านั้นใส่ยังไง
ครับ แต่ก่อนนั้นใส่
ตกไร่หนึ่ง
เกือบ ไล่ไล่เลยเกือบกระสอบครั้งแรกเลยจริงๆนะต่อมาก็พัฒนากันเลย
โอ้โห เออ
ยึดใช้เลยทีนี้พอเรามาเริ่ม
หยุด เพราะอะไรตอนนี้วิถีเป็นไงวิถีมันเป็นไงเพราะว่ามันต้นทุนมันสูงขึ้นละ
เพราะว่าเรา ต้นทุน ครับ
คือเราต้องรู้ตัวเองแล้วนะตอนนี้นะ
เลิกใช้เลยครับครับ
อืมนะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมสิบแปดไร่สองกระสอบจากจริงป่ะจากใจจริงป่ะ
จากใจจริงเลยครับผมใจจริงๆครับ
โอ้ยนี่คุณผู้ชมผมเตรียมกันป่ะเนี่ย
ไม่ได้เตรียม
ฮะคุณผู้ชมให้ดูตรงนี้กันแล้วกันนะฮะนี่คือมันเก้าเดือน
ครับ ครับ
นะฮะลงหัวหรือยังพี่
ลงหัวแล้วนะ
เห็นบอกว่ามีหัวด้วยนะฮะแล้วก็มีแปลงเปรียบเทียบด้วย
ครับ
นะฮะแปลงข้างหน้านี่เอง
ครับ
ใช่ไหมฮะแปลงข้างหน้านี่เองเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะว่าดีขนาดไหนตอนนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักหายใจหายคอกันสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าให้พี่ลือพาผมเลาะดูแล้วก็ลองให้ทีมงานเนื่องจากวันนี้เนี่ยมีมีแขกรับเชิญเยอะเลยนะฮะอยากจะให้เข้ารายการด้วยนะฮะให้ขุดมันมาให้ดูเลยว่าแปลงแปลงนี้มันหัวใหญ่ขนาดไหน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าใช้กับไม่ใช้ต่างกันยังไงพักสักครู่ครับ
ครับ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ
พัดร้อยดีจริงๆเยี่ยมสุดยอดไม่ต้องใช้สารเคมีใช้พัดร้อย
พัดร้อยท่านใช้ดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดต้นทุนนะคะ ดูมันของดิฉันดีสวยมากเลยค่ะ
ให้พี่น้องเอ้ยมาสายพัดร้อยจังกันเด้อเนี่ยดีจังดีแท้ๆดีคักๆเลย
ผู้ขาสาวลำปาวเอาพัดลอยมาใส่กับหน้าดำขีบเดียว ใส่แล้วแต่กอผู้อยู่พะยะห่วงกะใหญ่เม็ดกะตรง พัดร้อยนี่ดีอีหลีเด้อค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเพราะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดสามารถซึมเข้าสู่โครงสร้างของพืชได้ดีและเร็วเมื่อใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วนั้นไม่ต้องใช้สารจับใบไม่ต้องใช้สารเร่งต่างๆไม่ต้องใช้ฮอร์โมนประหยัดสารเคลือบผิวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเพียงขวดเดียวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆเมื่อพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยโทรเลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม โทรมานะครับ
อยากให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้พัดร้อยครับ ดีจริงๆครับ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการเกษตรติดจอในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันนะผมไม่อยากให้เวลาหมดจริงๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็เสียดายเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันรวบรัดตัดตอนกันนะฮะถามเลยทีนี้ต่อฮะพี่ลือ
ครับ ครับ
คือวิธีฉีดเนี่ยตอนนี้พี่ลือฉีดยังไงนะพัดร้อยเคยคิดจะเกินไหม
ไม่ไม่เคยเกินนะ
เหรอเอาขวดนี้เลยใช่ไหมอย่างนี้เลย
ครับตามกันนั่น ครับครับอย่างนี้เลย
ที่สั่งมา
ครับ
วิธีฉีดฉีดยังไงลองบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
ผมใส่น้ำถังแดงไอ้ถังเนี้ยสองร้อยลิตรน่ะ
ถังสองร้อยลิตร
ต่อหนึ่งฝา
ต่อหนึ่งฝาคือฝานี้เลย
ครับ
นะฮะฝานี้เลยคุณผู้ชมฮะนี่เลยนะฮะปริมาณก็คือหนึ่งร้อยซีซีพอดี
ครับครับ ล่ะอ่า ครับ
นั่นคือถังสองร้อยลิตร
ครับ
หนึ่งต่อสองนะฮะท่านผู้ชมครับหนึ่งต่อสองแล้วทีนี้ผสมกันเลย
อ่า ครับ
น้ำเปล่าเลย
น้ำเปล่าเลย
คนเลย
คนเลย
แล้วฉีดยังไงฮะ
ฉีดเป็นละอองฝอยช่วงเช้าเลยตั้งแต่หกโมงเช้าครับ
เป็นละอองฝอยช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
ครับ
นะฮะแล้ว
พอสักสักสักสองโมงกว่าๆพอเริ่มแดดอะครับเริ่มแดดก็หยุดละ
เสร็จละ หยุดละ หยุดแล้วนะฮะอืม
ครับ คือต้องการให้ได้ผลเต็มที่
ต้องการให้ได้ผลเต็มที่เพราะว่าอย่างที่ผมว่าปากใบพืชจะเปิดช่วงเช้า
ครับ ครับ
เอาตอนนั้นเลย
ครับ
นะฮะแล้วครั้งที่สองมันมันต่างไอประมาณกี่เดือนตอนนั้นที่ฉีดครั้งที่สอง
ครับ ฉีดครั้งที่สองอีกหนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือน
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นคือไม่ได้ฉีดอีกเลยแล้วมาเจอเอาตรงนี้เลย
อ่า ครับปล่อยเลย ครับ
นะฮะนี่เลยฮะคุณผู้ชมครับสมบูรณ์เลยนี่ขนาดยืนกันนะฮะเต็มที่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไว้ว่าเต็มที่คือท่วมหัวเอาท่วมหัวผมละกันคุณผู้ชมเต็มที่คือแค่นี้เมื่อก่อนตอนนี้มันไปถึงไปนู่นเลย
ครับคือ ครับ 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 ครับ
นี่ขนาดแค่เก้าเดือน
ครับดูยอด
แล้วเดือนไหนจะขุดนะฮะพี่อ่ะยังไงฮะ
ยังไงดูยอดเขายังไม่หยุดเลยครับยอดเขาจะเขียวอยู่เลยกันเนี่ย
นี่นี่นี่โทษนะ นี่นี่นี่ยอดยังไม่หยุดเลยนะฮะนี่ครับคุณผู้ชม
ครับนะยอดมันจะพุ่งอยู่ตลอดจะยาวอีกเรื่อยๆยังเขายังไม่หยุดในตัวนี้เขาจะยาวไปเรื่อยๆ
ใบ ใช่ไหม
ครับ
จากกูรูผู้รู้เรื่องมันเลยนะคือทำมากว่าสิบปีแล้ว
ครับครับ ถ้ามันเขาจะไม่เขาจะไม่ยอดต่อเนี่ยเขาจะยุดเลย
อ๋
นี่เขายังเขียวเขาจะยาวเรื่อยๆคือคือความยาวไปเรื่อยๆ
เขาจะหยุด ยังไงไปอีก ถีบตัวเองขึ้นไปอีก
ครับขนาดตอนนี้อากาศแรงๆนะคิดดูบ้านแรงหลายปี
นะฮะ ไหนไปดูแปลงที่ไม่ได้ใช้หน่อยฮะแปลงที่ไม่ได้ใช้ไปตรงนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปเลยนะฮะอ่าพี่ลือตามมาเลยครับ
ครับ ครับ
นี่ใช่ไหมฮะที่แปลงที่ไม่ได้ใช้พัดร้อย
ครับ
นี่ของใครอ่ะพี่ลือ
ผมไล่บ้านหมู่บ้านต่างๆกันเลยครับ
อ๋อหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งโอ้โห
ครับครับ
คนละโลกเลยอ่ะพี่ นี่เลย
ครับ
นะฮะโอ้โหนี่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 
นี่สิค่ะ
สังเกตดูนะฮะท่านผู้ชมครับ ขวามือของผมนี่คือไม่ได้ใช้พัดร้อย เขาปลูกก่อนปลูกหลังยังไง
เขาปลูกก่อนเดือนหนึ่ง
เหรอ
ครับ
นี่เขาปลูกก่อนเราเดือนหนึ่ง
ครับ
ดูสังเกตดูนะคุณผู้ชมว่าดินเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแดงเข้าหากันหมดผมเชื่อว่าคงพี่ลือคงไม่ไปถมดินจากที่อื่นมาใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้ อย่างนี้ถือว่างามไหมพี่
ถือว่างามเลยเราเปรียบเทียบถูกใจเลยครับ
ถูกใจป่ะ เนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นได้ชัดเลยคนละฝั่งเนี่ยฮะใช้กับไม่ใช้เนี่ยนะฮะนี่ใช้นี่ไม่ใช้โอ้โหสุดยอด
ครับ
นะฮะ
ครับ
ของเขาก็เหมือนกันเนาะนะฮะ
ครับ อ่า
อันนี้ก็มันสำปะหลังเช่นเดียวกัน
มันสำปะหลังเดียวกันครับ
อืมนะฮะว่ากันไปคุณผู้ชมเดี๋ยวมีคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ก่อนจะหมดเวลาผมมีทีมงานนู่นเลยนะฮะให้กำลังใจกันเยอะเลยอันนั้นใครบ้างฮะน่ะมีใครบ้างฮะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อย
เหมือนกัน ครับครับมา ค่ะมีญาติญาติเลยครับให้กำลังใจ
นะฮะ โอ้ญาติญาติเลยใช่ไหมครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เอาใครเนี่ยไปนั่งอยู่เนี่ยด้วยคนนึงเนี่ยทีมงานผมเองฮะนี่น้องมี่เจ้าของคลังสินค้าของออฟฟิศนะครับเอ้านะฮะโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ครับ อ่า
เนี่ยเหรอ
มันนะครับนี่รอยมันมันเป็นไงครับมันลอยแล้วมันโดนน้ำมันไหลผ่านมากันเลยทาง
ที่เห็นอยู่ เหรอ เนี่ยเหรอ
ครับ
เมื่อกี้ไปเอามาจากไหนเนี่ยใครเป็นคนเอามา โอ้โห นี่มันแปดเดือนเหรอเนี่ย
ครับ
เก้าเดือนเออเก้าเดือนหรือแปดเดือนนะผมลืม
อืม เก้าเดือนเก้าเดือน
เก้าเดือน
ไปดูอันนู้นดีกว่าอันที่ขาต้นเลยอันที่ขาต้นเลยของจริงเลยถอนมาเลย
ไปดูอันไหน อันที่ขาต้นเลยใช่ไหมเอาใครจะไปฮะใครจะไปเอานี่นะฮะได้เห็นกันนะฮะนี่ญาติๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนั้นไปวัดดูเลยเดิน ไป ครับไปดูอันนู้นเลย ครับครับญาติญาติเลยมากัน
โอ้ใครเป็นใครมั่งคนนั้นคือใครฮะ คนนั้นชื่ออะไร
ไอ้ เสถียรครับ
เสถียรใช่ไหมเอาหวัดดีคุณผู้ชมหน่อยครับเอาหวัดดีหน่อยอ่ะคนนี้ล่ะ
ติ๊กครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
ติ๊กชื่อติ๊กครับ
ชื่อติ๊กใช่ไหมเอาหวัดดีครับป้าครับป้าชื่ออะไรเอาหวัดดีครับชื่อหยางครับ
ครับ อ่าครับป้า เออ
สังวรนะฮะคนนั้นล่ะครับ
จ้า แฟนครับชื่อประนอมครับ
แฟนนะฮะ ประนอมเห็นบอกดูรายการทีวีทุกวันเลย
ครับ ครับชอบดูรายการเกษตรครับ
ทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับลูกเลยจะดูเกษตรติดจอลูกก็บอกจะดูหนังใช่ไหมคนนี้ล่ะเอ้า
ครับ ครับ อันนี้ลูกชายครับ
ลูกชายใช่ไหม
ครับผม
อ๋อชื่ออะไรชื่ออะไร
สงกรานต์ครับ
สงกรานต์อ่าไม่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 ใช่เอ่ออะไรนะมาฆบูชาปีใหม่ใช่ไหมสงกรานต์นี้ล่ะ
ครับมา สงกรานต์สงกรานต์อันนี้หลานครับ
อันนี้หลานชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ฮะอ๋อ
ชื่อเบียร์อ๋อไม่ใช่เหล้าขาว นะฮะเอาเอาใครก็ได้ไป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 ถอนกันเลยคุณผู้ชมมาให้ดูตรงนี้เลยไปไปมาเลยฮะลุกมาเลยครับนี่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 เอากันสดๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะเอามาเลยไปไหนแล้วล่ะนะฮะมานี่มันโอ้นี่มันหัวใหญ่มากเลยถามถามดิถามใครดีถามแฟนมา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 นะฮะแฟนพี่ลือหน่อยมานี่มานะฮะ
ครับ ไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปเดี๋ยวครับอ่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมาจอบกัน
นี่นะฮะคนคนก็ว่าอาเจ๊จริงๆเลยมาไม่ต้องกลัวครับผมกลัวกล้องฮะคุณผู้ชม เนี่ยวิถีเกษตรนะ
ฮะ
ดูรายการเกษตรติดจอของเราอยู่เหมือนกันดูทุกวันปะ ทุกวัน ทุกวันเห็นบอกทะเลาะกับลูกเลย
ค่ะ
นะฮะดีไหมรายการเกษตรติดจอของเรามีความจริงใจดีใช่ไหมอย่างนี้งามไหมเนี่ย
ฮะ
ถูกใจปะ ถูกใจไม่ได้บังคับให้พูดนะนะฮะเอาอย่างนี้ปะนะฮะลูกๆหลานๆนะฮะไปขุดมันให้ผมดูหน่อยนะครับเอามาเลยครับตามมาฮะท่านผู้ชมครับ
ฮะ เพราะว่ามันปีนี้เดี๋ยวสังเกตดูมันจะประสบภัยแล้ง
อ๋อ
ที่เขาบรรทุกไปเห็นไหมบนรถน่ะเขาจะไม่มีหัวใหญ่เลย
อ่าใช่ใช่ใช่ มันหัว
ครับอ่าใช่ใช่
นี่นี่เป็นแค่เนี้ยเนี่ย
ครับครับนั่นแหละเล็กสั่นเลย
เนี่ย เออ
ปีนี้เราเปรียบเทียบต่อปีไง
ฮะ
ถ้าฝนสมบูรณ์ถ้าฝนดีจริงๆมันจะยาวมากเลย
ครับ อืม
คือเราเราเปรียบเทียบปีต่อปีอ่ะ
ครับ โอ้โห
ยังเขียวอยู่เนี่ยยอดยังถอดอยู่เรื่อย
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินมาอยู่ในแปลงด้านกลางเลยเนาะยายเนาะ
ๆครับอืม
กลางกลางแปลงเลยนะของพี่บุญลือเลยเนาะนะมาทั้งหมดเลยสักขีพยานทั้งหมดเอามาทางนี้เลยครับนะอันนี้เจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่เอาเอาไปนู่นแล้วครับหลบไปนู่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ
นะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้หนุ่มๆขอแรงหนุ่มๆหน่อยนะคุณผู้ชมมาดูตรงนี้เลยนี่มันเก้าเดือนนะถอนเลยแล้วกันเนาะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยต้องปรบมือให้กับพี่บุญลือของเรานะฮะที่สละมันให้เราต้นหนึ่งเอาดูกันเลยฮะใหญ่ไม่ใหญ่ลองมาดูกันนี่มันแค่เก้าเดือนเอ้าหนุ่มๆขอแรงหน่อยนะฮะเอานี่ฮะสดๆกันเลยเอา
ครับครับผมอ่ะ ครับ อ่า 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 อ่า
เขย่าไหม
ค่อยๆขยับขยับบ้าง
ค่อยๆเขย่าไหม ต้องขุดหน่อยไหมฮะหรือว่าไม่ต้องโอ้โหดังกรุ๊บเลยฮะคุณผู้ชม
ไม่ต้องไม่ต้องเออ
โอ้โหระวังฮะเท้า
น้องเหยียบฮักน้องเหยียบฮักค่อย
โอ้โหโอ้โห ว้าว
ๆเอออ่ะ
โอ้โห
ดูหัว
นี่เลยนะไม่ขาดเลยนะ
ไม่ขาดเออ
ไม่มีขาดนะฮะนี่ต้นเล็กๆเองนะฮะโอ้โหอย่างนี้
ครับอืม ครับ
อย่างนี้โอเคไหม เยี่ยมไหมยาย เยี่ยมนะฮะดูนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตผลักไปนิดนึงนะเอาเอาเอาจับให้ผมหน่อยนะครับดูนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ครับอ่ะ
นี่แสดงว่ามันยังไม่เต็มที่
ครับ
มันยังขาวเลยเปลือกยังอ่อนอยู่เลย
ครับยังอ่อนอยู่เพราะว่าเนี่ยมันมันอ่อนดูเปลือกเปลือกเขาจะขาว
เนี่ยฮะ เปลือกเขาจะขาว
ครับครับถ้ามันเต็มที่แล้วเขาจะสีเข้ม
ยัง จะสีเข้มเลยใช่ไหมพี่
ครับเนี่ยแสดงว่ามันอ่อน
อือหือ
อ่าเนี่ยมันยังมันเขายังโตได้อีกหลาย
นี่คือนี่คือนี่คือต้นพันธุ์มันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับท่านพันมันครับครับ
ที่พี่เอามาเสียบเนาะ นะฮะแล้วแตกกอออกไป
ครับ
แล้วตอนที่ฉีดพัดร้อยคือได้ประมาณเวลาไหน
ประมาณรุ่นนี้
ประมาณรุ่นนี้
ครับ
นี่คือครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็รุ่นนี้ทีนี้เราก็ปล่อยเลยครับ
รุ่นนี้โอ้ไปเลย จบเลย
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะดูนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยยกให้ดูหน่อยสิเอ้าขอยกยกหน่อยยกหน่อย
อ่า
นะฮะโอ้โหนี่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 สุดยอด นี่ยังไม่โตนะ
ครับนั่นคือ
เยี่ยมจริงๆคุณผู้ชม นะฮะเอาละวางไว้ก่อนเลยนะฮะเยี่ยมเลยที่ลือฮะเอานะฮะมาตรงนี้นิดนึงนะครับเอาอยู่ใกล้ๆกับเจ๊ใหญ่ของเรา <laughs> ที่ลือฮะคือเอ้าพวกท่านยังไม่ต้องไปไหนนะฮะไม่ต้องอายกันนะฮะสดๆเลยคุณผู้ชมฮะไม่มีการเตรียมนี่คือเกษตรติดจอนะฮะเอ้า
ฮะ คือมันเนี่ย ครับ
อยากจะสื่อถึงอะไรพี่น้องเกษตรกรที่ ลังเลแรกๆเหมือนกับพี่บุญลือมั่งครับ ที่ยังไม่กล้าตัดสินใจว่าพัดร้อยเนี่ยดีจริงเปล่าโม้กันหรือเปล่าอย่างเงี้ยเอาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
คือเอ่อ คือผมอยากให้
อืม
เปิดใจกว้างๆคือ
อืม
เราทดลองอ่ะ คือ
ถามจริงๆก่อนก่อนปิดรายการ เคยใช้กลุ่มประเภทแบบคล้ายๆพัดร้อยเนี่ยเยอะไหม
เคยเคยใช้อยู่
เหรอเยอะ
เคยใช้มาได้เยอะเอง
ลองผิดลองถูกมาเยอะ
ลองผิดลองผิดลองถูกครับ
แต่พัดร้อยถือว่าอยู่ในใจปะ
ครับ
อยู่ในใจ
ครับ
นะฮะเอาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
อืม ครับคืออยากให้เปิดใจทดลอง
อืม อืม
พัดร้อยนะครับคือแบบยังไงล่ะคือ
ครับ
เรายังไม่ต้องใช้เยอะก็ได้เรามาลองสักขวดหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ถ้ามันดีจริง เราใช้ต่อเหมือนผมครับ
ค่อยว่ากันต่อ ใช่
คือเราไม่ให้เขาโกหกได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับขณะเขาเสียเงินไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเขาไปหาความรู้อะไรไป
ก็เยอะแยะมากมายซะ
ถ้าอย่างเราเนี่ยเขาเราแค่ทดลองหาความรู้ในอาชีพของเรา
ชุดละเก้าร้อย
เรา ครับ
ง่ายๆเลยไม่ได้เสียอะไรมาก
เออเราหาความรู้หาประสบการณ์พอเรารู้ปุ๊บแล้วเราจะได้
ไม่ถูกหลอก
มาเป็นอาชีพครับน่าคือได้ลองในตัวเราเอง
ง่ายๆใช่ไหมฮะถ้าดีก็ถือว่าดีไปใช่ไหม
ครับอืม
นะฮะอย่างนี้สั่งชุดที่สองมาหรือยังคะ
โอ้ชุดที่สี่ที่ห้าละวันนี้นะนี่ครับ
สั่ง เอาจริงเหรอ
เมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็เอามา
เอาเหรอเมื่อวานนี้มึงไปเอามากี่ชุด
ครับ ครับ เมื่อวานนี่สองชุดสี่ขวดน่ะ
สี่ขวดสองชุดโอ้โหคุณผู้ชม
ครับ เมื่อวานเนี่ย
สุดยอดเพิ่งไปเอามามันหมาดเลย
ครับ
นะฮะโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนาะ
เมื่อเช้าไปอืมครับ ครับ
ก็นี่คือขอให้พี่น้องเกษตรกรเปิดใจดูนิดนึง
ครับ
นะฮะว่าพัดร้อยนะฮะใช้ไม่ใช้เนี่ยลองไปสักชุดหนึ่งก็ยังดีอย่างที่ผมบอกไว้เนาะว่าหลังคาละหนึ่งชุด
ครับ ครับอืม
คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือปลูกมันปลูกเกษตรอยู่แล้ว
ครับ
พัดร้อยใช้กับพืชอะไรก็ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะลองลองสักชุดหนึ่งเนาะไม่เสียหายอะไร
อืม ครับ ครับ
แล้วอ่าพี่ลือเองเนี่ยเวลาฉีดไม่ต้องไปปิดหน้ากาก
ไม่ต้อง
สบายสบายแล้วห่างจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ครับครับ ครับครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยเอาขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณเลยเวลาหมดจริงๆนะฮะแล้วก็เราทุกคนเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนคุณผู้ชมฮะลาแล้วก็ปิดรายการกันตรงนี้เลยก็แล้วกันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับทุกทุกท่านเลยสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
พืชไร่ไม่ดอกประดับริมรั้วพืชผลไม้ใช้ทั่วพืชผักสวนครัวใช้ดี ปาล์มยางพาราก็ใช้ได้เต็มที่ช่วยลดต้นทุนที่มีอย่างที่ใจต้องการเกษตรกรยิ่งกว่าถูกหวยสารไข่โตสารเร่งรวยช่วยให้ทุกอย่างดังฝัน เพิ่ม